ติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต อิมินาบุญญกรรมเมนะอุปจาระหุตา อาจาริยุปการยตยตกาสุริโยจันทิมาลาตุระมุวันตานาราปิจาพามมาลาจาอินทาจโลกาปาลาจเทวตายาโมมิจามนุสสาสวริกาเวริกาปิจาสาเพสัตตาสุขีมุตุปุญญานิสัพพะทิเมสุขังสติวิทาเกตุหิปาเรนโวมตัง อิมินาบุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจาขีปะหังสุระเจเตวตันตุปาราธาเสนานังเยสันนาเอหินาธัมมายาวานิพานะโตมะมังนันสันสุสัพพทาเยวะยะสาธาโตทเวทเว อุสุจิตังสติปัญญาสันเลโคนิรันนินา รักกันตุโลกาสังกันตุสัพพิเมสุเม พุทธาธิตามโลนาโทธัมโมนาโรวรุตตโมนาโรกัปเกกาพุทโธกาสังโฆนาโรตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังรักขันตุมา ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาและอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานกันทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นเรื่องทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอปยาปัจจาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอาตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชราคุชะที่เกิดเป็นอัณฑชะที่เกิดเป็นสามเสนทชะที่เกิดเป็นองค์ปาริจาจงมารับเอากุศลผลบุญให้ทั่วทั่วทุกตัวกระเทิน
เอากราบพระ